ก็มาถึงส่วนกิจกรรมในตอนท้ายแล้วนะคะ ให้นักศึกษาแต่ละกลุ่มกำหนดโครงเรื่อง ดูตัวอย่างได้จากสไลด์และวิดีทัศน์นะคะ โดยโครงเรื่องจะต้องระบุ Introduction Body และ Conclusion จากนั้นให้พัฒนา Storyboard ค่ะ ส่วนนี้ไม่ยากนะคะ เป็นเพียงการนำภาพ หกถึงเก้า ภาพมาเรียงเป็นเรื่องราว แล้วส่วนสุดท้ายคือ การเขียนบทหรือสคริปต์ค่ะ โดยอาจารย์กำหนดหัวข้อที่ใกล้ตัวนักศึกษาที่สุด เนื่องจากคนที่เข้าร่วมโครงการมีความหลากหลาย เรื่องราวของมหาวิทยาลัยขอนแก่นน่าจะเป็นประเด็นร่วมได้มากที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะอยู่คณะอะไร เราก็ล้วนอยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ หากเราสามารถทำเรื่องง่ายๆ ใกล้ๆตัวได้ เราย่อมสามารถนำทักษะนี้ไปพัฒนาสื่อการเรียนรู้ได้เช่นกันค่ะ หากอาจารย์กำหนดประเด็นเรื่องสื่อการเรียนรู้ก็อาจจะกลายเป็นความยากง่ายที่ไม่เท่ากันนะคะ เพราะเรามาจากหลากหลายสาขาวิชา ดังนั้นเรื่องมหาวิทยาลัยขอนแก่นใกล้ตัวทุกคนที่สุดแล้วค่ะ เราอาจเติมส่วนที่จะขยายต่อท้ายตามความถนัดหรือความสนใจของเราได้ค่ะ เช่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยแห่งความสุข หรือมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่นี่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องเรียนเป็นต้นค่ะ เรามาพบกันในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ จะเป็นการนำเสนอผลงานของพวกเราทุกกลุ่มค่ะ แต่ระหว่างนี้หากมีคำถาม เราพบกันได้ผ่านซูมนะคะ โดยนักศึกษาได้เรียนรู้จากสื่อต่างๆก่อน แล้วเราพบกันวันศุกร์ที่ สิบสาม และจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคมค่ะ